เอาละเตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ จะพาคุณดำดิ่งสู่ปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก กลางที่ราบสูงอันห่างไกลในประเทศลาว มีปริศนาโบราณที่ท้าทายความเข้าใจของมนุษย์ คุณกำลังจะได้เห็นสิ่งที่เรียกได้ว่า ทุ่งไหปริศนา สถานที่ที่เต็มไปด้วยไหหินขนาดยักษ์ นับพันใบกระจัดกระจายไปทั่ว ราวกับเป็นงานศิลปะของยักษ์โบราณ ใครสร้างมันขึ้นมา และทำไม ลองจินตนาการถึงไหหินที่มีขนาดใหญ่กว่าคนถึงสองเท่า หนักเป็นตันๆ ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขาในแขวงเชียงขวางประเทศลาว นักโบราณคดีต่างทึ่งกับสิ่งก่อสร้างยุคเหล็ก อายุราว สองพัน ปีเหล่านี้ ที่แกะสลักจากหินทราย หินแกรนิต และหินปูน บางใบสูงกว่า สาม เมตร นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการทำงานอันยิ่งใหญ่ของอารยธรรมที่สาบสูญไปแล้วอย่างแน่นอน ทฤษฎีมากมายถูกเสนอขึ้น บางคนเชื่อว่านี่คือโลงศพโบราณที่ใช้บรรจุเถ้ากระดูกของผู้เสียชีวิต บ้างก็ว่ามันคือไหขนาดมหึมาสำหรับหมักเหล้าข้าวถวายเทพเจ้า หรือแม้กระทั่งใช้เก็บน้ำฝนสำหรับนักเดินทางในเส้นทางการค้าโบราณ แต่ไม่ว่าจะทฤษฎีไหนก็ยังไม่มีใครสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนว่า ผู้คนในยุคนั้นขนย้ายและแกะสลักหินมหึมาเหล่านี้ได้อย่างไร ด้วยเทคโนโลยีแบบไหนกันแน่ ปัจจุบันทุ่งไหปริศนาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก เป็นพยานเงียบๆถึงความลี้ลับของอดีตที่ยังคงรอการไขปริศนาอยู่เสมอ นี่คือหนึ่งในสถานที่แปลกประหลาดที่สุดบนโลกที่ทำให้เราอดถามไม่ได้ว่า มนุษย์ในอดีตซ่อนเร้นความลับอะไรไว้กับเราอีกบ้าง และเราจะเข้าใจประวัติศาสตร์ที่หายไปนี้ได้อย่างไร